สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปที่แล้วนะฮะเราได้พูดถึงการลำดับค่าตัวเลขกับตัวอักษรนะแบบตรงไปตรงมาง่ายๆที่สุดเลยนะอย่างง่ายที่สุดอย่างพื้นฐานที่สุดเลยก็คือเราเรียง A B C D ไปจนถึงตัว Z เนี่ยกำหนดให้เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆจนถึง 26 ก็คือตัว Z ตัวอักษรแต่ละตัวก็จะมีค่าตัวเลขของเขาเอาแบบตรงไปตรงมาเป็น linear เส้นตรงไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็พบกับความมหัศจรรย์นะบางอย่างเมื่อเราเอาคำบางคำขึ้นมาคำแต่ละคำเนี่ยมันก็เกิดจากตัวอักษรแต่ละตัวมารวมกัน แล้วเราก็เอาผลรวมเนี่ยที่เป็นตัวเลขเนี่ยออกมา จะพบว่าได้ค่าเท่ากันนะอยู่หลายคำแล้วก็มีความสอดคล้องต้องกันในเรื่องราวเหล่านั้นด้วย ในคลิปนี้นะครับเราจะมา step ที่ 2 คือการจัดเรียงแบบ Pythagorean นะเป็นการใช้หลักการของ Pythagoras นะครับในการลำดับตัวเลขกับตัวอักษร หลักการก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ คือเรียง A เป็น 1 B เป็น 2 C เป็น 3 ไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าพอถึง 10 ปั๊บเขาจะไม่เอาเลข 2 หลัก ก็จะลดเหลือแค่หลักหน่วยหลักเดียว เพราะฉะนั้น 10 ก็คือ1บวก0ให้เหลือ 1 นะ 11 ก็คือ 2 นะหรือ1บวก1นั่นเองนะจากนั้นเราก็จะได้ค่านะครับตามตารางที่แสดงอยู่ด้านหน้าท่านนี้นั่นเองนะครับเขาเรียกระบบแบบ Pythagorean Pythagoras นะฮะบอกว่า numbers rule the universe หมายความว่าจักรวาลนั้นเนี่ยถูกปกครองไปด้วยตัวเลขต่างๆ เรามาดูตัวอย่างนะของการใช้หลักการของ Pythagoras กันบ้างนะครับคำว่า Independence Day นะผลรวมมาได้ 74 Independence Day วันประกาศอิสรภาพของสหรัฐเนี่ยตรงกับเดือนอะไรวันอะไรครับ เดือนกรกฎาคมวันที่ 4 ใช่ไหมก็คือ 7/4 และ Independence Day เนี่ยผลรวมเนี่ยนะฮะก็ออกมาก็ 74 แต่ถ้าเป็นระบบสากลทั่วไปก็จะเขียนว่า 4/7 นะคือวันที่ 4 เดือน 7 นะ 4/7 แล้วเรามาดูคำบางคำต่อนะฮะคำว่า president ที่แปลว่าประธานาธิบดี ผลรวมก็ 47 นะฮะ Republican นะเป็นพรรคการเมืองเนี่ยก็ออกมาเป็น 47 เหมือนกันนะฮะที่น่าทึ่งยิ่งไปกว่านั้นนะครับพรรคเดโมแครตนะคำว่า White House คำว่า government ผลรวมนะของแต่ละคำก็ออกมาเป็น 47 เช่นเดียวกันนะเพียงแต่ว่าใช้เทคนิควิธีเขาเรียกว่า reverse reduce นะซึ่งจะกล่าวถึงในคลิปต่อไปนะครับ และนี่นะครับคือเรื่องของ synchronicity การ synchronize กันระหว่างคำบางคำนะกับตัวอักษรตัวเลข ซึ่งจะส่งผลต่อวิถีชีวิตมนุษย์เราอย่างไรนั้นเนี่ยนะครับ ติดตามรับชมในตอนต่อๆไปได้เลยนะครับ